สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์เนาะประจำวันที่ สี่ จนถึงวันที่ แปด นะครับผมก็สัปดาห์นี้นะครับก็มีข่าวแดงเยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาได้เรียงดูกันนะว่ามีปัจจัย ทางด้านเศรษฐกิจอะไรบ้างที่สำคัญนะครับ ก็ห่างหายจากการวิเคราะห์กราฟไปนานประมาณ สอง สัปดาห์ได้เนาะพอดีมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับช่วงนี้พี่หมีอาจจะได้ทำแค่ในส่วนของตัว Time Frame Week เอาไว้ให้ก่อนนะครับ ส่วนสัญญาณการเทรดการมุมมองรายวันนั้นก็จะส่งให้กับพวกเราในห้องไลน์เนาะนะครับ โอเค อันดับแรกครับมามองครับ ในส่วนของตัว Time อ่าวันจันทร์ที่ถึงนี้นะครับ ก็ไม่มีปฏิทินเศรษฐกิจหลักอะไรนะครับ อาจจะมีช่วงเปิดตลาดตอนเช้านะครับ หรือในส่วนของตัวช่วงเปิดตลาดอเมริกานะครับปฏิทินปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ เริ่มจากในส่วนของตัววันอังคารเนาะนะครับ มีในส่วนของตัวนี้ครับสำหรับคู่คนที่เล่นสกุลเงิน ญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าเงินเยนนะครับ Bank of Japan นะครับ มีก็ออกมาพูดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตอนอ่าอันนี้ครับ บ่ายสามห้าสิบห้านะครับวันอังคารนะครับอ่าเยอรมัน Final Service พี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ในส่วนของคืนวันนั้นครับตอนสี่ทุ่มนะครับ ไอ เอส เอ็ม Service นะครับ ตอนนี้ก็ยังช่วงหน้าหนาวนะครับ ข่าวก็จะมาดึกกันหน่อยเนาะนะครับ ตัดภาพมาดูในส่วนของตัววันพุธครับอ่าวันพุธนะครับ วันพุธเนี่ยเริ่มมีไฮไลท์ที่สำคัญมากขึ้นแล้วนะครับ ไฮไลท์สำคัญมากขึ้นมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวอันนี้ครับสี่โมงเย็นนะครับบ่ายสอง สี่โมงนะครับอ่าบ่ายสองเป็น trade balance ของเยอรมันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว construction พี เอ็ม ไอ นะครับ มีในส่วนของตัวเลขคาดการณ์ non farm นะครับ ก็คือตอนสองทุ่มสิบห้าตัวนี้วิ่งไม่วิ่งแล้วแต่สัปดาห์นะครับ แล้วแต่สัปดาห์เลยเนาะนะครับ แต่ไฮไลท์ของวันพุธครับ มันอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ ในส่วนของตัว jobless opening นะครับ ก็คือตัวเลขตำแหน่งการอ่าตำแหน่งที่รัฐบาลเปิดรับในการทำงานเนาะนะครับ ประกาศโดยรัฐบาลนะครับ แต่สิ่งหนึ่งครับคือตัวนี้ครับ ในส่วนของตัว Fed Chair นะครับลุงเจอโรมพาวเวลมาในส่วนของตัววันพุธและวันพฤหัสมา สอง วันนะครับ การมาวันพุธและวันพฤหัสเนี่ยเป็นการให้ถ้อยแถลงกับรัฐสภา นะครับ ก็คือในส่วนของสสและสวนะครับ ก็จะถามเกี่ยวอะไรครับทิศทางเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าลุงมีนโยบายยังไงนะครับ รวมถึงอีกปัจจัยหนึ่งเลยนะครับ สาเหตุที่เกิดจากวันศุกร์นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่มันออกมาไม่ดีนะครับ นักลงทุนเลยคาดการณ์กันว่าเฮ้ยเนี่ยเฟดจะทำการลดดอกเบี้ยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขามองนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ประมาณสัปดาห์หน้ามีการประชุมเฟดเนาะมาเป็นสิ่งที่นักลงทุนคาดการณ์อยู่ รอดูครับว่าลุงจะตอบคำถามว่ายังไงเนาะนะครับ แล้วก็ตอนอ่าสี่ทุ่มครึ่งครับ อ่า บี โอ ซี นะครับ ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ของแคนาดาเนาะอ่ะคราวนี้มาดูกันต่อครับ ในส่วนของตัววันพุธครับ นะครับ วันพุธก็มีลุงออกมาอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ช่วงมันจะมีตอนนี้ครับ สองทุ่มสิบห้านะครับ ก็คือในส่วนของตัวยุโรปนะครับ แล้วก็ตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ ตอน สองทุ่มครึ่งนะครับ ซึ่งถ้ามองมองตัวเลขอย่างเงี้ยคาดการณ์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ห่างกันมากนะครับ แต่นี่ครับในส่วนของตัว อี ซี บี Conference นะครับ Press Conference เนาะกับตัว Fed Chair นะครับ แล้วก็ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ Master นะครับ ออกมาพูดนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัววันพุธนะครับ มาดูไฮไลท์สำคัญครับ อยู่ที่วันศุกร์นะครับ คือตัวเลขขอรับสวัสดิการอ่าตัวเลขในส่วนของการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ หรือว่า non farm payroll นะครับ ถ้าเรามองจากตัวเลขนี้ครับ จะสังเกตเห็นนะครับ คาดการณ์อ่าของเก่า สามแสนห้าหมื่น คาดการณ์ แสนเก้าหมื่น ห่างกันเยอะนะนะครับ ถ้าออกมาแสนเก้านี่ทองบินไปดาวอังคารเลยนะนะครับ เพราะนักลงทุนตีความเลยครับว่าเฟดจำเป็นจะต้องลดดอกเบี้ย เพราะว่าเศรษฐกิจจะเกิดในลักษณะของตัว regression economic นะครับอ่ะแต่ถ้าเรามามองย้อนดูในอ่าของเก่าที่ผ่านมาครับ พี่หมายพาไปดูของเก่านิดนึงเนาะถ้าเราเห็นในส่วนของเก่าที่ผ่านมาในเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับเขาคาดการแสนหกครับ ปรากฏว่าประกาศออกมาครับสองแสนหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ระวังนิดนึงนะครับอ่ะมกรานะครับ ถัดนั้นมาครับ เดือนกุมภาครับ ประกาศแสนแปดนะครับ คาดการแสนแปดประกาศออกมาสามแสนห้าเกือบเท่าตัวนะครับ ดังนั้นช่วงนี้ระวังตัวเลขคาดการหน่อยนะครับ มันแม่งแม่งมาสองรอบละสามรอบอ่าสามรอบละที่มาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอดูวันศุกร์อีกทีนึงนะครับ ว่ากราฟจะส่งสัญญาณอะไรให้เราเดี๋ยวพี่หมีแจ้งในกลุ่มไลน์เนาะหรือถ้าสามารถอัดคลิปได้จะอัดคลิปให้ได้ในแต่ละวันนะครับผมแต่ถ้ามองตามแผนนะครับ พี่หมีจะกลับมาอัดคลิปให้เราประมาณช่วงสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าเนาะนะครับอ่ะคราวนี้มาดูในส่วนของตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ ครับในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ มีการซื้อเข้านะครับอยู่ที่ แปดจุดหก ตันนะครับ ศูนย์จุดแปดหก ตันนะครับ ถือครองปัจจุบันอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสาม นะครับ ซื้อที่ สองพันแปดสิบสอง เนาะนะครับ คราวนี้มาดูครับในส่วนของตัวที่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ซี เอ็น บี ซี มีข่าวอะไรออกมานะครับเขาบอกว่าทองคำนะครับ ปรับตัวแข็งขึ้นนะครับ ปรับตัวมูลค่าสูงขึ้นในรอบ สอง เดือนที่ผ่านมาเกิดจากอะไรครับ สภาวะคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้นว่าเศรษฐกิจนั้นมีความอ่อนแรงลงนะครับ มีความอ่อนแรงลงตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาละนะครับ ในส่วนของตัวดัชนีผู้บริโภคและมิชิแกนอย่างเงี้ย ก็เกิดการปรับตัวลงทำให้เขาคาดการณ์ว่าเฟดมีโอกาสที่จะทำการลดดอกเบี้ย และเขามองถึงอะไรครับ in three four months นะครับ ในช่วง สามสี่ เดือนข้างหน้านี้หลังจากการที่เฟดลดดอกเบี้ย มีโอกาสที่ราคาจะทำ all time high หรือว่าทำราคาสูงสุดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่นักลงทุนคาดการณ์เนาะนะครับ คราวนี้เรามาดูปัจจัยทางด้านเทคนิคกันบ้างครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะไล่เรียงมาก่อนเลยนะครับ พี่หมีขอใช้กราฟที่มีแนวรับแนวต้านเนาะพอดีเมื่อกี้เพิ่งอัดวิดีโอให้กับนักเรียน Zero to Hero นะครับอ่ะมาดูครับในส่วนของตัว Time Frame Week หลังจากที่ Time Frame Week เกิดในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า Pin Buy ขึ้นมานะครับการเกิด Pin Buy นะครับในลักษณะแบบนี้มันเป็นการบ่งบอกว่าราคานั้นมีโมเมนตัมแรง buy ที่เกิดขึ้น หรือถ้าเรามองจากตัวในส่วนของตัวโครงสร้างราคานะครับ ในส่วนของตัว Time Frame Week ยังเป็นภาพที่ชัดเจนนะครับ ว่าราคานั้นยังคงอยู่ในโมเมนตัมแรง buy อยู่นะครับ การย่อลงมาตรงนี้นะครับ ยังไม่สามารถทำ low ที่ต่ำลงได้ อย่างที่บอกครับว่า week จะเปลี่ยนเนี่ยนะครับ อยู่มองนี้ก่อนเลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะครับ ซึ่งพี่หมีบอกว่าไงครับ ยาก นะครับ ยากนะครับ หรือถ้าเรามองจากการที่เขาลงมาพักฐานนะครับ ราคานะครับ ลงมาเสร็จนะครับ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ นะครับ โมเมนตัมลงมาติด หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่สามารถผ่านได้ เกิดแรงซื้อขายกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว Time Frame Week นะครับ หลังจากที่จบ Pin Buy แท่งเทียน สอง แท่งนี้เราเรียกลักษณะของการเสริมแรง buy นะครับ แต่การเสริมแรง buy คราวนี้พี่หมีอยากให้เราระวังอย่างหนึ่ง อยากให้เราระวังคืออะไรครับ ถ้าเรามามองในส่วนของตัว Time Frame Day เนาะ ในลักษณะของตัว Time Frame Day นะครับ ในลักษณะของตัว Time Frame Day ถ้าเราสังเกต อาร์ เอส ไอ สิบสี่ นะครับ มีลักษณะของการทำลักษณะของตัว Overbought เกิดขึ้น และในส่วนของจุดนี้ครับ ที่ราคาขึ้นมาไม่สามารถผ่านได้ และมีแรงขายกลับลงไปอยู่ที่บริเวณ สองพันแปดสิบแปด นะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าราคาไม่สามารถผ่านได้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มันจะเป็นลักษณะของการอะไรครับ เป็นลักษณะของการทำลักษณะของสิ่งที่เรียกว่า Double Bottom นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลย โมเมนตัมมีแรง buy การที่เราจะ sell ได้ สิ่งสำคัญครับ เรารออะไรครับ เรารอในส่วนของตัวสัญญาณการกลับตัวหรือว่า พี เอ Sell ให้เห็นก่อนนะครับ ซึ่งในทางกลับกันนะครับ ถ้าบอกว่าเรารอ พี เอ Sell โซนบริเวณนี้ แต่ถ้ามันไม่เกิดล่ะ มันสามารถยืนเหนือได้ล่ะ เรามองแท่งเทียนในอดีตที่ผ่านมาครับ โล่งนะครับ มีโอกาสที่ราคาขึ้นมาถึง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เลยก็เป็นไปได้ ถูกไหมครับ แต่ถามว่า week นี้มีโอกาสหลุด all time high ไหม พี่หมีมองว่าถ้าสัปดาห์หน้ามีโอกาสครับ เพราะว่ามันจะเข้าสู่ช่วงเฟดพอดีเนาะ ถ้าลงประกาศลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ มีโอกาสสูงมากเลยนะครับ ซึ่งพอคราวนี้ครับ สิ่งสำคัญครับ time frame day ติดแนวต้านนะครับ ถ้าเราจะมองแบบง่ายๆเลย เราจะ buy ได้ต่อเมื่ออะไรครับ time frame day นั้นสามารถยืนเหนือ สองพันแปดสิบแปด ได้นะครับ ซึ่งถ้าวันจันทร์เกิดมันเกิดปรับตัวกลับลงมาก่อนล่ะ แปลกไหม ไม่แปลกครับ เพราะอย่าลืมนะครับ การที่ราคาขึ้นไปได้ขนาดนี้ มันจำเป็นจะต้องมีคนขายหรือคน sell นะครับ เพราะตลาดนี้เป็น zero sum game จำได้ไหมครับ อ่า ลักษณะของ zero sum game คืออะไร คือการที่มันจะ match order ระหว่างคน buy และคน sell นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame day นะครับ เป็นลักษณะของโมเมนตัมนั้นยังมีแรง buy อยู่แต่ให้เฝ้าระวังครับ มีโอกาสจะทำลักษณะของตัว double top แต่ในลักษณะของตัว indicator ที่เป็น momentum indicator นั้นยังไม่มีสัญญาณของการกลับตัวให้เราเห็นนะครับ ดังนั้นถ้ามันเกิดลักษณะของ พี เอ Sell ให้เรามองอย่างหนึ่งครับว่ามันเป็นการ buy อ่ามันเป็นการ sell ลงมาเพื่อทำการพักฐาน หรือถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งครับ ในแง่ของสิ่งที่เราเห็นในสัปดาห์ที่แล้วที่เรามองในลักษณะของตัว Channel Line เห็นไหมครับ ราคาเกิดลักษณะของการ breakout ได้ การลงมามีโอกาสอะไรครับ เป็นลักษณะของการ throwback ลงมานะครับ เป็นลักษณะของการ throwback ลงมา อาจจะลงมาถึง สองพันสามสิบแปด ก็ได้นะครับ และอาจจะเกิดลักษณะของการกลับตัวขึ้นมา เพื่อมาเป็นรูปแบบนี้ก็สามารถเป็นไปได้นะครับ อันนี้คือการ predict ล่วงหน้า แต่เราจำเป็นจะต้องมามองถึงอะไรครับ องค์ประกอบของสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน time frame ที่เล็กลงนะครับ ตอนนี้นะครับ time frame day นะครับ เป็นลักษณะของการมีแรง buy ที่เกิดใต้แนวต้านนะครับ มีโอกาสที่ราคาอาจจะเป็นลักษณะของการกลับลงมาพักฐานก่อนเพื่อจะกลับขึ้นไปต่อ หรือมีโอกาสที่จะ breakout แนวต้านกลับขึ้นไปก็ได้เลยในส่วนของตัววันจันทร์นะครับ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้เสร็จครับ เรามามองใน time frame ที่เล็กลงนะครับ time frame ที่เล็กลงจาก time frame day ก็คือในส่วนของตัว time frame เอช สี่ นั่นเองนะครับ ถ้าเราอ่าน time frame เอช สี่ ครับจำได้ไหมครับ ในส่วนของกรอบวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ที่มีว่า เอ้ย คน sell ลงมา ระวังนะครับ เขาจะผ่านในส่วนของตัว อี เอ็ม เอ ไหมนะครับ ราคาติดทั้ง อี เอ time frame เอช หนึ่ง และ time frame เอช สี่ นะครับ พอมามองในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ สิบสี่ ครับ ไม่สามารถเบรกเอาได้เนาะ เป็นการยก low ที่สูงขึ้นนะครับ มาถึงตรงนี้ครับ เกิดลักษณะของการกลับตัวขึ้นไป ซึ่งแผนที่เรามองในวันศุกร์เป็นยังไงครับ ที่พี่หมีส่งให้ในวันศุกร์เนาะ โซนบริเวณนี้ครับ เป็นในส่วนของราคาที่มีลักษณะของการ sideway อยู่ ถ้าราคา breakout ได้จุดที่เรามอง ที พี แรกคือโซนบริเวณนี้เนาะนะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะมาติดในส่วนของตัว supply zone ตรงนี้ แต่ปรากฏว่าเป็นยังไงครับ ตอน สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น Time Frame เอช สี่ เกิดเป็นลักษณะของตัว พี เอ buy แทนนะครับ Momentum อาร์ เอส ไอ Indicator ทำการยก low ที่สูงขึ้นนะครับ ราคาย่อลงมาครับ มาหาอะไรครับ มาหาในส่วนของตัว Channel Line หรือบริเวณแนวรับ สองศูนย์สี่หก เนี่ย ก่อนที่จะทำการดีดตัวกลับขึ้นไป ซึ่งถ้าเรามองนะครับ การดีดตัวกลับขึ้นมาตอนนี้ติดแนวต้าน Time Frame Day และการขึ้นวันศุกร์ไม่ได้เป็นการขึ้นแบบกระชากนะครับ พี่หมีมานั่งดูกราฟย้อนหลังเนาะนะครับ มันก็สร้างในลักษณะของเทรน time frame เอ็ม ห้า ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ เออ มันไม่ควรที่จะมีการโซนเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรามองในส่วนของตัว time frame เอช สี่ นะครับ ตอนนี้ติดแนวต้านเป็นการลงมาพักฐาน ซึ่งแท่งนี้นะครับจะจบตอน เจ็ดโมงเช้านะครับของ time frame เอช สี่ นะตอนนี้ยังไม่จบนะครับ Momentum Indicator บ่งบอกว่ามีแรง buy แต่อยู่ในลักษณะของตัว overbought นะครับ อ่ะ ถัดมามามองในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง ครับว่า time frame เอช หนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเรามอง time frame เอช หนึ่ง ตอนนี้นะครับ หลังจากแท่งนี้ที่จบไปในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า spinning top นะครับ ความหมายของ spinning top คือเมื่อเกิดใต้แนวต้าน มันไม่ได้เป็นลักษณะของการกลับตัว แต่มันเป็นลักษณะของราคาที่เป็นการ break แรง buy break แรง buy หมายความว่ายังไงครับ ราคาขึ้นไปไม่สามารถผ่านได้ เขามีโอกาสที่จะเกิดอะไร เกิดลักษณะของการ sideway ในกรอบนะครับ กรอบการ sideway ตรงนี้ที่เราจะมองว่าราคามีโอกาสเกิดขึ้นได้คืออยู่บริเวณที่ สองพันเจ็ดสิบเก้า จนถึง สองพันแปดสิบแปด นะครับ เล่นแบบ worst case ครับ หลุดลงมานะครับ คุณ sell ได้ ที พี สองพันหกร้อย อ่า ที พี สองพันหกสิบเก้า หรือ breakout ขึ้นไปได้ คุณ ที พี เส้นแดงเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือเล่นแบบ make sense เลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเราจะมองภาพที่มันชัดกว่านี้ล่ะนะครับ เรามามองแบบนี้ครับ ในส่วนของตัวแผนการเทรดวันจันทร์นะครับ ในส่วนของตัวแผนการเทรดวันจันทร์เนาะ ถ้าเรามองในส่วนของตัววันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ มันไม่ได้มีข่าวอะไรนะครับ มันมีโอกาสที่ราคาจะกลับลงมาพักฐานไหม มีโอกาสที่จะกลับลงมาพักฐานนะครับ ถ้าสมมุติราคาเด้งวันจันทร์นะครับ ราคามีการปิด gap ลงมาก่อนนะครับ เกิด gap ขา sell ลงมาและเขาเด้งขึ้นไป เกิดสัญญาณในการกลับตัวนะครับ มองว่าเกิดสัญญาณในการกลับตัว ถามว่ากราฟมีโมเมนตัมแรง buy มันไม่ควรมา buy ใต้ต้าน มันไม่ใช่จุดราคาที่ได้เปรียบ ถูกไหมครับ หรือถ้าคุณจะ buy คุณรอมันยืนเหนือชัดๆก่อนก็ได้ อันเนี้ยปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะของราคานะครับ อาจจะมีการเกิด gap กลับลงมา หรือเกิด gap กลับขึ้นไปนะครับ แต่ไม่สามารถผ่านแนวต้าน สองพันแปดสิบแปด ได้และเกิดสัญญาณที่เป็น พี เอ sell เรารอดูครับ ถ้าคุณ sell ลงมานะครับ จุด ที พี แรก สองพันเจ็ดสิบเก้า นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ แปดพัน กว่าจุดนะครับ ถ้าหลุดลงมาได้ครับ ที พี จุดที่เราจะมองเนาะ เราจะมองกันโซนบริเวณนี้ครับ สองพันห้าสิบเจ็ด ครับ กับ สองพันหกสิบเก้า และเป็นจุดที่เราจะรอโซนที่มันเกิด พี เอ buy ขึ้น ถ้าเราจะเล่นตาม time frame ใหญ่นะครับ อ่า เวลาจะ buy นะครับ ราคาติดต้านให้ราคาถ้าเขามีลักษณะของการกลับลงมาพักฐาน ให้เรารอก่อนนะครับ รออะไรครับ รอให้เขาย่อลงมานะครับ แต่การย่อลงมานะครับ ย่อมาขนาดนี้ เก้าพัน จุดนะครับ ย่อมาขนาดนี้เท่าไหร่ครับ สองหมื่นแปดพัน จุด มันสามารถเป็นจุดเล่นได้ แต่สำคัญครับ คุณรอสัญญาณให้ได้นะครับ รอสัญญาณในการกลับตัวให้ได้นะครับ อ่ะ พอมันเกิด พี เอ buy เสร็จครับ จุดนี้ครับจะเป็นจุดที่คุณ พี เอ buy buy กลับขึ้นไปได้เนาะ สามโซนนี้นะครับ ที่เราจะรอ buy กลับขึ้นไป ที พี มองจุดนี้ก่อนเลยครับ สองศูนย์แปดแปด แต่ถ้าราคาเกิดการเทลงมาแล้วไม่เกิดสัญญาณการกลับตัว พี เอ buy อย่าลืมนะครับ ที่พี่หมีบอกว่า time frame day มีโอกาสเกิดลักษณะของการที่เป็น double top นะครับ อันนี้ให้เราระวังเอาไว้นะครับ อันนี้คือแผนการเทรดวันจันทร์ในลักษณะของการ buy แต่ถ้าในทางกลับกันครับ ถ้าในทางกลับกันนะครับ ถ้าราคามันสามารถขึ้นไปยืนเหนือได้ก่อนล่ะ อ่า มันไม่เกิดเป็น พี เอ buy พี่หมี มันเช้ามา มันเกิดขึ้น อ่า มันไม่เกิดเป็น พี เอ sell มันเกิดเป็น พี เอ buy ก่อนเลยนะครับ เราลองมองบริเวณตรงนี้ครับ รอเขาย่อกลับมาใกล้ๆแนวรับนะครับ และ buy ขึ้นไปที่ ที พี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้คือ worst case มองง่ายๆเลยในส่วนของตัวแผนการเทรดวันจันทร์ และคราวนี้แผนการเทรดทั้งสัปดาห์ มองยังไงนะครับ เรามามองแผนการเทรดทั้งสัปดาห์ครับ ถ้าเรามองว่าโซนบริเวณนี้เป็นโซนที่ราคามีโอกาสที่จะพักฐาน พักฐานเพื่อรออะไรครับ รอแรงซื้อแรงขายนะครับ อย่าลืมนะครับ ทองซื้อถูกขายแพง แต่การที่มันมีโมเมนตัมขา buy ขนาดนี้การ sell เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังนะครับ worst case แรกอย่างที่บอกครับ ในกรณีที่เขาเกิดเป็น พี เอ sell ลงมาได้นะครับ เกิดเป็น พี เอ sell ลงมาได้ จุดที่เราจะมองลักษณะของการเกิดสัญญาณการ buy หรือการกลับตัวคือสองโซนนี้ครับสองโซนนี้คืออะไรสองโซนนี้คือในส่วนของตัว demand นะครับของ time frame เอช สี่ ที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะของราคาเกิดลักษณะของการพักฐานลงมาตรงนี้ และเกิดเป็น พี เอ buy ขึ้นมานะครับ จุดที่เราจะรอ buy ครับ คือสองโซนนี้นะครับ คือสองโซนนี้เนาะนะครับเป็นโซนที่ได้เปรียบและจุด ที พี มองโซนบริเวณนี้ครับ มองสองมองสามโซนนี้สองศูนย์แปดแปด high เดิมครับสองศูนย์หนึ่งสองและสองศูนย์หนึ่งสี่นะครับ ถ้ามันเกิดลักษณะของการพักฐานก่อนเนาะแต่ถ้าในทางกลับกันวันจันทร์ไปก่อนเลยนะครับ เกิด พี เอ buy ก่อนเลย เรารอดูครับในวันศุกร์นะครับ ราคาจะทำ all time high หรือจะเทกลับลงมาพักฐานนะครับ อันนี้คือจุดที่มองนะครับ อย่าลืมนะครับ กราฟมีโมเมนตัมแรง buy เราจะไม่สวน sell โดยที่ไม่รออ่าเราจะไม่สวน sell โดยที่ไม่เกิดสัญญาณในการกลับตัว หรือว่า พี เอ sell และเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสัญญาณในการกลับตัวหรือ พี เอ sell ให้เรา let's say ไว้เสมอเลยครับว่ามันเป็นการกลับมาพักฐานของราคาก่อนนะครับ เพราะว่าโมเมนตัมแรง buy มันยังสูงเนาะนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นแผนการเทรดรายสัปดาห์นะครับ หากใครคิดถึงกันนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเนาะนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ